นายกรัฐมนตรีก็โพสต์เฟซบุ๊กเนื่องในวันสตรีสากลเชิญชวนให้คนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจกันสร้างความเท่าเทียมระหว่างหญิงชายให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศไทยครับ เนื่องในวันสตรีสากลวันที่ 8 มีนาคมนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าจากการที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดว่าความเท่าเทียมของผู้หญิงคือความก้าวหน้าของทุกคนซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลตระหนักมาตลอดตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งซึ่งก็ได้มุ่งมั่นพัฒนาสตรีไทยให้มีพลังในการพัฒนาประเทศ โดยได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นมา ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีส่งเสริมให้ผู้หญิงทุกคนพัฒนาทักษะวิชาชีพเพื่อสร้างรายได้และเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายสตรีให้เป็นปึกแผ่น นายกรัฐมนตรีกล่าวต่ออีกว่าการพัฒนาสตรีคือการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองและในวันนี้สตรีไทยหลายคนใช้ความรู้ความสามารถใช้โอกาสที่ได้รับมาการพัฒนาตนเองและสังคม อย่างไรก็ดีสตรีไทยยังต้องการโอกาสในการพัฒนาตนเองรวมทั้งการดูแลปกป้องคุ้มครองทางสังคมในหลายด้าน ดังนั้นเพื่อความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนจึงเชิญชวนให้คนไทยทุกคนทุกเพศทุกวัยทั้งภาครัฐเอกชนและประชาสังคมร่วมมือร่วมใจกันสร้างความเท่าเทียมระหว่างหญิงชายให้เกิดขึ้น ทั้งเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศไทยของเราและเป็นส่วนหนึ่งของพลังที่จะพัฒนาร่วมกับนานาชาติทั่วโลกครับ